สวัสดีค่ะ อัปเดตงานเซลล์ราคาโปรดีๆ ให้พี่ๆได้รับชมค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตเป็นเสื้อชีฟองแขนสั้นอก สามสิบ บวกนะคะ ราคาโปรโมชั่นตัวละ สี่สิบ บาท พี่ๆรับ ห้า ตัวขึ้นไป หนูแถมฟรีให้ สาม ตัวนะคะ ตกไปตัวละ ยี่สิบห้า บาทเองนะพี่ๆ จะไม่รับจริงๆหรอคะ มา เอฟ ได้เลยนะ พี่ๆท่านไหนที่รับชมหนูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ ถ้า add LINE ไม่เป็นโทรเข้ามาค่ะ หรือถ้าโทรไม่เป็นกดไม่คล่องพี่ๆจิ้มลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ หนูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะ ตัวนี้อกได้ สามสิบสี่ ค่ะพี่ๆ อกได้ สามสิบสี่ งานกระดุมหน้า เป็นสีส้ม ส้มแบบเลื่อมๆเงาๆ ส้มไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ส้มไม่ส้มแป๊ดอะพี่ๆ ส้มไม่สด เออ เป็นส้มเหี่ยวก็ได้ <laughs> อกได้ สามสิบสี่ นะคะ ส้มไม่เหี่ยวหรอกค่ะ โอ้ย สีสวยขนาดนี้ ตัดลายดอกสี อ่า เทาๆ เข้มๆ ฟ้าๆ ด้วยอะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สามสิบหก ค่ะ อุ้ยตัวนี้แขนน่ารัก ใส่ออกมาแล้วน่ารักนะพี่ๆตัวนี้ ใส่ออกมาแล้วน่ารักมาก ใส่กับกางเกงสีดำคือเลิศเลย อกได้ สามสิบหก นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด ค่ะ เป็นสีฟ้าเข้มพี่ๆ เป็นสีฟ้าเข้มนะนี่ ฟ้าตัดลายสีน้ำเงินเข้มกับสีแดง เป็นงานกระดุมหน้า ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ พี่ๆ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ที่นำมาจัดโปรน้องไม่ได้เป็นตำหนิหรือว่าขาดหรือว่ามีรอยอะไรนะคะ ที่นำมาจัดโปรก็คือเหลือไม่เยอะ อยากคืนกำไรให้พี่ๆด้วยเออดีไหม ดีนะ เพราะว่าทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยด้วย คุ้มสุดคุ้มไปเลย สองต่อสามต่อเลยนะพี่ๆ รับไปห้าตัวแถมอีกสามตัว แล้วก็ จัดโปร อืม ซักด้วย ทำความสะอาดให้ด้วย เอาแกะถุงใส่ได้เลยค่ะ หอมแน่นอน อกได้ สามสิบแปด นะ ถ้าพูดวกไปวนมาพี่ๆอย่าโกรธอย่าเคืองหนูเด้อ บางทีหนูก็คิดอะไรหนูก็พูดไปเลยอะ <laughs> ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด ค่ะ อกได้ สามสิบแปด เป็นงานกระดุมหน้า ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะ พี่ๆใส่เข้ารูปเข้าทรงสวยสุดๆเลยเห็นไหมเนี่ย จับแมทกับกางเกงยีนก็สวย ใส่กับกางเกงสีดำก็สวย ตัวนี้จะเน้นเข้ารูปเข้าทรง เพราะว่าเสื้อทรงอ่าเขาเรียกอะไรผ้าชีฟองแบบนี้ เขาจะเข้ามาเป็นรูปเป็นทรงผ้าไม่ได้ยืดนะคะ พี่ๆเป็นผ้าตายตัวเลย อกได้ สามสิบแปด ค่ะ ตัวที่หนูใส่ก็อก สามสิบแปด เหมือนกันนะ พี่ๆใส่สวยใส่สบาย งานชีฟองที่ร้านขายดีนะคะ แล้วก็เหลือแค่น้อยนิดมากๆค่ะพี่ๆตัวนี้อกได้ สามสิบแปด ค่ะ ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด อุ้ยตัวนี้ดูเรียบหรูผู้ดีมากๆเลย เป็นสีเขียวอ่อน อ่อนแบบอ่อนสุดๆเลยนะ มีมีอ่า เขาเรียกอะไรนะ หมอนรองบ่า นี่ตรงนี้ เป็นรูปเป็นทรงใส่ออกมาแล้วดูสวยเลย อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบสี่นะ เป็นสีฟ้าเข้ม ฟ้าแบบเข้มๆ ฟ้าสว่างม่วงๆไปเลยนะพี่ๆ แต่งานจริงน้องสวย ผ้าดีมากๆ คล้ายๆเสื้อสูทเสื้ออะไรไปเลยนะ เนื้อผ้า เนี่ยเห็นไหมดูลายผ้าสิ พี่ๆสามารถซื้อซื้อไปแล้ว พี่ๆสามารถนำไปเป็นอ่าเป็นกำไรต่อได้เลยนะ ตัวละยี่สิบห้าบาทเอง ตกไปตัวละยี่สิบห้าบาทเนาะ เพราะว่าแปดตัวสองร้อยบาท อืม หรือจะใส่แบบสองที่สามที่ทิ้งแบบนี้ก็คุ้มเลยนะพี่ๆ ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะ อุ้ยออกแนวทางการนิดนึงนะ ตัวนี้ออกแนวทางการนิดนึง เป็นสีอ่าเทาเข้มตัดกับลายสีดำเล็กๆนะพี่ๆนี่ เนื้อผ้าจะประมาณนี้เลย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ถ้ามองไม่ชัดหรือว่าเห็นเนื้อผ้าไม่ชัดพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมหลังบ้านได้เลยนะคะ ถ้าหนูอัปเดตเร็วเกินไปนะ ตัวต่อไป สีม่วงตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ สีม่วงตัวนี้อกได้สามสิบแปดงานกระดุมหน้า ลายผ้า เป็นลายใบไม้ที่เป็นสีสันสวยมากๆ นี่ งานจริงน้องสวยนะ พี่ๆมองในกล้องอาจจะแบบ อุ้ยทำไมสีเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ แต่งานจริงน้องสวยทุกตัวเลยนะ ที่นำมาอัปเดตให้นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบแปด ตัวนี้จะเป็นแบบเหลืองๆส้มๆนะ ตัดกับขอบแขนสีส้มพาสเทลกับสีขาว อุ้ยดูดิ งานสวยมากๆเลย ซื้อไปฝากแม่ๆซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่เป็นของขวัญในวันปีมงปีใหม่นะคะพี่ๆ ถ้านึกอะไรไม่ออก นึกถึงหนูนะคะ นึกถึงหน้าหนูไว้เลยค่ะ อัปเดตให้รับชมทุกวันเลย เดี๋ยวพี่ๆจะเหงา แวะมาพูดคุยกันนิดนึงก็ได้ อืม ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดเป็นสีเขียวนะ สีพื้นน้องเป็นสีเขียวนะ เขียวเทาๆ เขียวอมเทาเลย ตัดลายดอกสีส้ม สีม่วงเข้ม แล้วก็สีชมพูบานเย็น เป็นงานแบบแต่งคอนะพี่ๆ ใส่แบบเหมือนเป็นเข็มขัดที่คอด้านบนเนาะ แล้วก็โชว์ช่วงตรงนี้ ช่วงช่วงด้านล่าง ช่วงอกช่วงเนี้ย อ่า อกได้สามสิบแปดค่ะ งานด้านหลังเป็นงานกระดุมที่คอหนึ่งเม็ดนะ ตัวต่อไป สีม่วงเข้มตัวนี้เป็นงาน อ่า โชว์ไหล่ ตัวนี้จะเป็นงานโชว์ไหล่อกได้สามสิบแปดค่ะ นี่ ด้านหลังเป็นงานกระดุมคอหนึ่งเม็ด กระดุมด้านหน้าเมื่อกี้เป็นกระดุมแต่งนะ พี่ๆไม่สามารถใช้งานได้นะคะ หรือเป็นการกระดุมจริงอะ กระดุมแต่ง โอ้ย หลอกนิดนึง อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้สีสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะพี่ๆ ซื้อไปเก็บสะสมไว้เด้อ เพราะว่าถ้าหมดแล้วก็หมดแล้วนะ รอบล็อตเนี้ย รอบนี้หมดคือหมดเลยนะคะพี่ๆ ถ้ามาใหม่ก็คือเป็นราคาปกติ ไม่ใช่ราคาเซลล์แล้วนะ ราคาเซลล์ราคาโปรจะมีช่วงท้ายปีช่วงสิ้นปีนะคะพี่ๆ รีบมาเอากำไรพี่ๆคืนไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะ ตัวนี้จะเป็นจ้ำเลยนะ ตรงนี้ ใส่ออกมาแล้วจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้จะเป็นจ้ำอยู่ใต้อกเราพอดี ใส่ออกมาแล้วอยู่ประมาณนี้ ผ้าพิ้วๆสวยๆเลยบานๆ บานๆเนาะ <laughs> อกได้สามสิบหกนะคะ นี่ลายดอกสวยมาก ตัวต่อไป ตัวนี้ผ้าจะแบบนุ่มๆมือนิดนึง ตัวนี้ผ้าจะไม่ใช่ผ้าชีฟองนะพี่ๆ อกได้สามสิบหกค่ะ สีพื้นเป็นสีกรมตัดลายดอกสีชมพูเด่นๆเลย ใส่อยู่บ้าน ใส่ไปเที่ยว หรือจะใส่ออกงงออกงาน ก็ดูสวยนะพี่ๆ ผ้าพวกนี้มันใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะ ผ้าชีฟองอะยกเว้นหน้าหนาวเด้อ เพราะว่าน้องเป็นผ้าผ้าบางเนาะ น้องเป็นผ้าที่บางใส่หน้าร้อนจะดูแบบโอเคสุดๆเลย อกได้สามสิบหกค่ะ เดี๋ยวพ้นหนาวนี้ไปก็เป็นหน้าร้อนแล้วนะพี่ๆ หลังจากปีใหม่เดี๋ยวก็ร้อนแล้วเนาะ ไม่นานเลย แป๊บเดียวดูดิ สิ้นปีอีกแล้วอะค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะ อุ๊ย ตัวนี้สวยมากเลย เป็นงานเข้ารูปเข้าทรงที่แท้ทรู แล้วไม่ยืดด้วยค่ะ ขอสัก สามสองสามสี่ดีกว่า ใส่กำลังสวย ถ้าสามหกหนูกลัวจะแน่นเกินไปเนาะ อืม ขอสามสองสามสี่ดีกว่านะคะนี่ งานคออุ้ยด้านหลังเป็นงานซิปซ่อนตะเข็บนะ ด้านล่างแต่งเป็นแบบอืมพี่ๆออกงานใส่สวยเลยนะตัวนี้กับกางเกงสีดำคือเลิศเลยค่ะ อกได้สามสิบหกนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบหกงานลายดอกโอ้กระดุมหน้า ลายดอกกระดุมหน้า ดูลายดอกนอน อันนี้น่าจะเป็นดอกกุหลาบ กุหลาบสีขาว สีครีม สีชมพู สีแดงอะไรประมาณนี้เลย อกได้สามสิบหกนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะพี่ๆ ตัวนี้คุมก้นเลย เพราะว่าหน้าสั้นหลังยาวนะ ตัวนี้คุมก้นเลย อกได้สามสิบหกนะ นี่ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ กระดุมด้านหน้าตรงนี้เป็นงานแต่งนะคะ ไม่ใช่งานใช้งานจริงเนาะ เป็นงานกระดุมแต่งค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวนี้ก็เน้นเข้ารูปเข้าทรงเลย ออกแนวทางการมากๆ เพราะว่างานกระดุมด้านหน้า ตรงนี้แต่งเป็นเข็มขัดเนาะ แต่งแบบคล้ายๆเราใส่เข็มขัดเก๋ๆอะ อกได้สามสิบหกนะ อ่ะ ขออภัยค่ะ อกได้สามสิบแปดนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ อู้สีสดมากๆ เป็นสีส้มเลยนะ งานด้านหน้าเป็นงานกระดุมนะคะ สามารถใช้งานได้ ที่ชายเสื้อตรงนี้สามารถผูกแต่งแบบ สวยๆเลยนะพี่ๆ ผูกแต่งแบบออกแนวเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ อินเทรนด์นิดนึง อกได้สามสิบแปดค่ะตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ว้าว ผ้าแบบ แขนฟูๆอ้วนๆน่ะ เขาเรียกแขนตุ๊กตาไหมอันนี้หนูไม่แน่ใจถ้าหนูเรียกผิดหรือให้ข้อมูลผิดหนูต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะงานกระดุมด้านหน้านะอกได้สามสิบแปดค่ะตัวนี้ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะว้าวตัวนี้แบบเลื่อมเลื่อมเงาเงาเลยเป็นงานกระดุมใช่ไหมตัวนี้จะเป็นงานกระดุมแป๊กใช่ไหมคะเขาเรียกกระดุมแป๊กเนาะนี่แบบนี้กระดุมแป๊กเนาะพี่ๆอกได้สามสิบแปดค่ะงานกระเป๋าด้านหน้าใช้งานได้เป็นเข็มขัดด้วยอ่ะนี่ สวยมากเลยใส่แบบเน้นเข้ารูปเข้าทรงเหมือนตัวที่หนูใส่เลยนะคะนี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะตัวต่อไปตัวนี้ก็ออกแนวทางการเลย เนี่ยหนูเห็นพี่ๆข้าราชการเขาชอบใส่แบบผ้าทรงนี้ตัวนี้คล้ายๆผ้าฝ้ายเลยนะพี่ๆผ้าดีมากๆเลยอกได้สามสิบแปดค่ะเน้นเข้ารูปเข้าทรงใส่แบบกำลังดีกำลังสวยนี่เห็นไหมเข้ารูปเข้าทรงพอดีเลยนะคะตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะตัวนี้อกได้สามสิบแปดงานกระดุมหน้าเป็นงานกระดุมแต่งนะคะ ใช้งานไม่ได้นะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะอุ้ยสีสวยมากๆเลยพี่ๆงานตัวนี้สีสวยงานจริงคือสวยสดงดงามสุดๆเลยนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะพื้นสีขาวตัดคอสีฟ้าฟ้าขาวอุ้ย งานด้านหน้าเป็นงานกระดุมงานปักที่กระเป๋าด้านซ้ายนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะคะอุ้ยสวยมากเลยอะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆเลยนะถ้าติดป้ายหนูคิดว่าเป็นงานมือหนึ่งเลยนะพี่ๆดูดิดูเนื้อผ้าสิ โอ้ยสวยมากอกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะตัวนี้เขาพับคอไหมพี่ใหม่ เขาพับแบบนี้ป่ะ ทำไมไม่พับล่ะ ยืนยิ้มทำไมเนี่ย <laughs> ทุกวันเลยอ่ะพี่ๆดูดิถ้าไม่หนูไม่บ่นทำไมถึงโอ้ยหนูจะอดใจได้เนี่ย ทุกวันเลยนะคะแบบแกล้งหนูว่าจะมีไหวพริบในการดูไหมว่าพี่ทำมาแบบนี้นะอะไรประมาณนี้เลยพี่ๆตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะเป็นสีกรมนะงานกระดุมหน้าใช้งานได้นะคะตัดลายดอกสีอ่ะขาวๆน้ำตาลน้ำตาลบอกไม่ถูกเพราะว่าน้องเป็นสีผสมเนาะตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบสี่ค่ะตัวนี้อกได้สามสิบสี่ตัวนี้เป็นแบบมีแขนนิดนึงแขนไม่เยอะนะพี่พี่ด้านหน้าเป็นงานกระดุมเป็นสีครีมนะคะตัวนี้ตัวนี้เป็นสีครีมตัดกับสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนนี่ตัดลายจุดสีน้ำตาลอ่อนทั่วทั้งตัวเลยนะนี่ ดูงานใกล้ๆได้เลย งานดีผ้าดีผ้าสวยมากๆอกได้สามสิบสี่ค่ะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะนี่เป็นงานแบบไม่ค่อยมีแขนแต่มีนะอะไรประมาณนี้เลยโชว์แขนไปเลยค่ะแขนสวยๆของเราอกได้สามสิบหกค่ะ อุ้ยแต่งมาสวยมากเลยเสื้อตัวนี้ อกได้สามสิบหกนะ ถ้าหนูใส่นะถ้าหนูกล้าใส่นะพี่ๆหนูจะใส่มาให้พี่ๆดูเลยแต่หนูไม่กล้าใส่ค่ะ กลัวแขนอ้วน <laughs> กลัวแขนหนูอ้วน ตัวนี้อกได้สามสิบหกนะ อุ้ยน่ารักจังเลย แต่งด้านหน้าเห็นไหมนี่ ตรงนี้เป็นงานกระดุมใช้งานได้นะคะ สามารถแกะใส่ได้เลย แกะถอดออกถอดเข้าได้นะคะ ดูแต่งมาแบบน่ารักน่ารัก ลายผีเสื้อทั่วทั้งตัวเลยนะคะ อกได้สามสิบหกค่ะ ตัวต่อไป แขนกุดตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวนี้เป็นแขนกุดเลยค่ะ ไม่มีแขนแบบสองสามตัวเมื่อกี้แล้วนะ อกได้สามสิบหกเออขออภัยค่ะ อกได้สามสิบแปดค่ะ อัปเดตมากเกินไป พูดเยอะเกินไปลืมเลยพี่ๆ ลืมไปเลยอะ <laughs> ด้านหน้าด้านหลังนะ ลายแบบนี้ทั่วทั้งตัวเลยพี่ๆ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาแต่งเป็นลายแบบ อะไร ลายหินหรือเปล่า ตัวต่อไปหินที่เป็นสีอะหินหินอ่อนเหรออ้าวหินอ่อนก็ได้
หินอ่อน
ตัวนี้อกได้สามสิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสี่เป็นแขนกุดที่เป็นงานกระดุมหน้านะ แขนกุดงานกระดุมหน้านะคะพี่ๆ โอ้โห คุ้มสุดคุ้มเลยอะตัวละสี่สิบบาทเอง ถ้าเป็นหนูนะ หนูจะรับไปสัก ยี่สิบตัว สามสิบตัว เอาไปทำกำไรต่อ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ว่างทำกำไรเลยค่ะพี่ๆ อัปเดตให้พี่ๆชมรัวๆไปเลย อยากให้พี่ๆได้รับชมสินค้าภายในร้านเยอะๆเนอะ เพราะว่าสินค้าที่ร้านมีเยอะมากๆพี่ๆ บางครั้งอัปเดตวันละคลิปสองคลิปต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ บางทีมันลูกค้าเยอะหรือตอบช้า ตอบไม่ทันพี่ๆโทรเข้ามาแบบนี้ หนูก็ไล่ตอบตามอ่าลำดับที่ตั้งแต่คนแรกแล้วก็ย้อนขึ้นไปหาคนคนล่าสุดเนาะ หนูต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะ ถ้าพี่ๆไม่ทันใจพี่ๆนะคะ <laughs> ตัวนี้อกได้สามสิบสี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วงพาสเทลสวยมาก งานซิปด้านข้างฝั่งขวานะพี่ๆนี่ อืม สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ได้เป็นซิปหลอกหรือว่าไม่แตกไม่ชำรุดอ่ะไม่ตำหนิเออตัวนี้อกได้สามสิบสี่ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบสี่ค่ะอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย สีดอกแบบ ดอกอะดอกใหญ่มาก ดอกสีชมพู ดอกสีแดงแบบนี้เลยนี่เห็นไหม สีขาวด้วยชมพูด้วยผ้านุ่มๆนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ผ้าชีฟองค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสี่นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบสองค่ะ อุ้ยตัวเล็กมากทำไมจะใส่ได้เนี่ย อยากใส่จังเลย <laughs> อกได้สามสิบสองนะ เป็นสีฟ้าตัดลายแบบ เล่นสีอ่ะพี่พี่บอกไม่ถูกเลย สีสวยมาก งานจริงน้องสีสดมากๆเลยนะ อกได้สามสิบสองค่ะ นี่ เอาไว้ใส่นอน เอาไว้ใส่อยู่บ้าน ถ้าพี่ๆไม่กล้าใส่ออกจากบ้านเหมือนหนู ใส่อยู่บ้านเดินทั่วบ้านเลยค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสองค่ะ ว้าว ตัวนี้ก็สีแบบ อือหือ ถ้าแสงไฟที่สว่างสว่างส่องเข้ามาก็คือแบบสว่างแบบจ้า คือเห็นได้ชัดเลย นี่ อกได้สามสิบสองนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มตัดกับสีดำ อืม ผ้าดีมากๆเลย งานซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นงานซิปซ่อนตะเข็บด้านหลัง อกได้สามสิบหกค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะพี่ๆงานกระดุมหน้าอุ้ยตัวนี้ผ้านุ่มมือสุดๆเลยลื่นๆเย็นๆด้วยนะเนี่ยซื้อไปฝากคุณแม่ใส่คือแบบรูปทรงมันสวยนะ รูปทรงสวยมากเลยเนี่ย หรือจะซื้อไปใส่เองก็เท่ไปเลยนะพี่ๆลายสวยมากๆด้วยอกได้สามสิบหกนะคะ อกได้สามสิบหกค่ะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะอุ้ยตัวนี้แบบ ไฮโซมากเลยอะสีไฮโซมากแล้วรูปทรงก็ไฮโซมากๆเลยนี่เห็นไหมด้านข้างจะเป็นแบบออกอย่างนี้นี่เป็นทรงแบบโค้งๆแบบนี้พี่ๆชายเสื้อเขาเนาะจะใส่แบบเป็นทรงโค้งๆแบบนี้อุ้ยใส่กับกางเกงยีนเลิศมากเลยค่ะพี่ๆเทียบให้ดูแล้วเมื่อกี้นำไปแมทเอานะคะอกได้สามสิบหกค่ะ อะไรเนี่ย ปิดคอแบบนี่ใส่แบบโชว์โอ้โหโชว์ตั้งแต่ตรงนี้ถึงนี่เลยนะพี่ๆอกได้สามสิบหกค่ะ ลายดอกกุหลาบสีละมุนมาก โชว์ไปเลยค่ะโชว์ผิวขาวๆของเรางานด้านหลังเป็นงานซิปซ่อนตะเข็บนะนี่อกได้สามสิบหกนะคะตัวนี้ตัวต่อไป สีดำตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะสีดำตัวนี้อกได้สามสิบหกด้านหน้าตรงนี้เป็นลูกไม้นะ ด้านหน้าตรงนี้เป็นงานลูกไม้นะคะอุ๊ยใส่เป็นซับในก็ได้นะพี่ๆหรือจะใส่เสื้อสีดำตัวนี้ไว้ด้านในแล้วใส่เสื้อเชิ้ตขาวคลุมด้านนอกโอ้ย แฟชั่นนำสมัยสุดๆทันสมัยสุดๆไปเลยอกได้สามสิบหกนะคะตัวนี้ผ้ายืดๆเลยนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะเป็นงานคอวีแต่งดอก สีเหลืองสีทองสีน้ำตาลสีอะไรก็สีนั่นแหละค่ะ <laughs> นี่นี่ ดูงานใกล้ๆโอ้โหเนื้อผ้าดีมากๆเลยพี่ๆตัวนี้ผ้าดีมากๆคล้ายๆผ้าฮานาโกะเลยนะน่าจะเรียกถูกแหละถ้าไม่ถูกก็ต้องถูกค่ะ <laughs> ซิปส้นตะเข็บด้านข้างฝั่งขวานะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะตัวนี้อกได้สามสิบแปดตัวจะใหญ่นิดนึงเห็นไหม ผ้าไม่ยืดเนาะพี่ๆเป็นผ้าที่ไม่ยืดใส่แบบกำลังพอดีพอสวยเข้ารูปเข้าทรงเรานะอกได้สามสิบแปดค่ะตัวต่อไป ตัวนี้อกไม่มีค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะพี่ๆงานด้านหน้าเป็นงานอ่ะแต่งลูกไม้สีฟ้าแล้วก็ไข่มุกอ๋อเขาเรียกอะไรนะมุกแหละเนาะนี่ อุ้ยงานละเอียดงานสวยมากๆด้านหลังเป็นสีขาวพื้นนะคะตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกค่ะนี่ใส่แบบนี้ นี่น่ารักอ่ะนี่ใส่กับกางเกงยีนสีสนิมสีอ่าเป็นกางเกงยีนสีสนิมแบบนี้ก็สวยนะหรือจะเป็นกางเกงยีนที่เป็นสียีนเลยก็สวยนะสีฟ้าอ่อนก็สวยเหมือนกันอกได้สามสิบหกค่ะพี่พี่เมทไม่เป็นหนูแนะนำเป็นกางเกงสีดำไว้ก่อนเลยค่ะ สีดำ <laughs> สีดำค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะตัวนี้อกได้สามสิบ แปด งานด้านหลังเป็นงานกระดุมหนึ่งเม็ดนะ กระดุมที่คอหนึ่งเม็ดค่ะพี่ๆสีสวยมากๆ ไล่แบบเฉียงข้างเนาะตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวนี้เป็นสีอะไร มันก็อยู่แบบนึกไม่ออกนะพี่ๆบางทีแบบจะแจ้งสีไป
สีส้มพาสเทล
นึกไม่ออก ใช่ไหม มันนึกไม่ออกจริงๆนะพี่ๆอ่ะสีตามที่พี่ๆเห็นเลยค่ะ เพราะว่าสีจริงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะ นี่ อกได้สามสิบแปดค่ะ งานกระดุมด้านหน้า อุ้ยตัวนี้สวยนะ ผ้าดีด้วย ใส่แบบคลุมก้นเลยเลยนะเนี่ย ใส่อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ อกได้สามสิบแปดนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีม่วงเข้ม ม่วงเข้มม่วงแดงๆเลยนะ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ งานซิปซ่อนตะเข็บด้านหลัง เป็นงานซิปซ่อนตะเข็บด้านหลังนะคะนี่ ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นแบบลายแบบนี้เลย ด้านหลังก็ลายเดียวกัน แต่ว่าเป็นซิปซ่อนนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดอุ้ยลายดอก ดอก ได้ดอกไม้นะคะพี่พี่ <laughs> นี่ โอ้ย สีขาวแดงทั่วทั้งตัวเลยนะ เป็นงานแบบดอกกลางๆ ไม่ดอกใหญ่มาก แต่ว่ามองเห็นแบบสวยเลย มองไกลๆก็สวยนะพี่ๆดูดิ เห็นไหม สีสันสวยมากๆ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ เป็นสี อ่า ม่วงม่วงแดงๆอ่ะพี่ๆมันบอกไม่ถูกนะ แต่งานจริงน้องสีสวยนะ น้องไม่ได้สีเด่นขนาดนั้นนะ แต่ว่าสีแบบ อืมกำลังดีเลยแต่งเป็นแบบลายดอกไม้เห็นไหมเนี่ย ด้านหน้าตัดสีดำด้วย ด้านหลังค่ะ อกได้สามสิบแปดนะคะ ตัวนี้ ปิดท้ายที่ตัวนี้นะคะพี่ๆ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ เอาขออภัยค่ะพี่ๆยังมีอีกหนึ่งตัว หนูคิดว่าจะหมดแล้ว <laughs> ตัวนี้อกได้สามสิบแปดนะคะ พี่ใหม่ก็ไม่บอกอู้หนูก็รีบปิดเลยดิ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดนะ อุ้ยลายสวยมาก พี่ๆดูงานดูเนื้อผ้า มีแต่เนื้อผ้าที่แบบใส่ดีใส่สบายทั้งนั้นเลยพี่ๆ สวยมากๆเลย อกได้สามสิบแปดนะ อ่ะ อันนี้ปิดจริงๆค่ะ ปิดท้ายที่ตัวนี้จริงๆ ตัวนี้ออกแนวแบบไปเที่ยวเนาะพี่ๆ อะไรเนี่ยเขาให้ผูกเป็นโบ ผูกอะไรเนี่ย ตัวนี้อกได้สามสิบหกนะคะ พี่ๆ พี่ๆสามารถแบบแก้แล้วผูกเป็นโบก็ได้นะ พี่ใหม่แกผูกไม่เป็น แกเลยทำแบบนี้ ไม่เคยเจอเสื้อแบบนี้ พี่ๆดูคิดดูถ้าคำพูด โอ้ยตัวนี้อกได้สามสิบหกนะคะ
เคยแต่แก้ไม่เคยผูก
อ๋อ ไม่เคยผูกเคยแต่แก้เนาะ เออ ด้านหลังเป็นงานซิปซ่อนตะเข็บนะพี่ๆ ใส่ไปเที่ยวเด้อ เด่นสุดในงานเลยเพราะว่าไฟจะส่องมาที่เราใช่ไหม แล้วเนื้อผ้าตัวเนี้ยจะเป็นแบบวิบวิบวับวับน่ะ เออ เล่นสีเล่นไฟสุดๆเลย อกได้สามสิบหกค่ะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตเสื้อชีฟองแขนสั้นและแขนยาวอกสามสิบบวกให้พี่ๆได้รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ